ซูโม่กิ๊กมาหาน้องแสนดีทุกวัน โมเมนต์อบอุ่นคุณปู่คุณย่าหลงหลานหนักมาก หลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นจริงๆค่ะสำหรับน้องแสนดี ลูกสาวของนักร้องสาวลูกทุ่ง เปาวลี พรพิมลกับสามีเอิร์ธ กานต์ ที่ถึงแม้ว่าจะเพิ่งออกมาลืมตาดูโลกเพียงไม่กี่วัน แต่ก็โปรยเสน่ห์ความน่ารักให้กับคนรอบข้างอย่างไม่รู้ตัว ล่าสุดเปาวลีก็ได้เผยโมเมนต์สุดอบอุ่นเมื่อซูโม่กิ๊กคุณปู่สุดที่รัก ได้พาคุณย่ามาหาน้องแสนดีหลานสาวคนแรกแทบจะทุกวัน พร้อมเขียนแคปชั่นว่าคุณปู่มาหาแสนดีทุกวันเลยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของคุณปู่คุณย่าที่เห่อหลานกันยกใหญ่อาทิ คุณปู่จะเลิกรับงานแล้วค่ะ เอ็นดูทั้งหลานทั้งคุณปู่คุณย่าเลยค่ะ น้องแสนดีจะได้นอนไหมคะ คนดูแลเยอะมาก เป็นที่รักของทุกคนเหมือนได้ตุ๊กตาของเล่นถูกใจทุกคน พ่อแม่สบายและคุณปู่คุณย่าไม่ไปไหนเลยอิอิ
<laughs> ยาย่า ปูปู
แบบนี้ต้องมีหลานออกมาให้คุณปู่คุณย่าช่วยกันเลี้ยงอีกนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ
คุณย่า
ย่าคือยาย่าย่าคือยาย่า
เออ